มา จัดไป start อู้ episode นี่เป็น episode easy normal hard easy normal hard hard episode 1 let's go เราต้องยากไปเลยมากงกลัวอะไร e any key โอเค โอเคอุ้ย เดินไง อ้าวใช้เป็นคลิกเดินเหรอ อ๋อ เก็บเหรียญเพื่อ เอต้าชีวิตเหรอ โอเค เก็บเหรียญนะครับ กด spacebar เพื่อกระโดด โอเค มาเต่าน้อยกู้โลก โดด เก็บ diamond ทั้งหมดเพื่อผ่าน ด่านเหรอ หรือ up level ตามลูกศร ตามไปไหนอะ ตุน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  เก็บเพชร ลงได้ไหม อันนี้ โอเคเหมือนมาริโอนะครับ อันนี้ก็เหยียบหัวปลาค่า เก็บออกซิเจนมา เก็บ diamond ทั้งหมด เพื่อประตูเปิด ตุ้งตุ้งตุ้ง level complete เก็บเหรียญอุ้ย นี่เรารวยเร็วเหมือนกันนะ แป๊บเดียว 2,000 ละ ล่วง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  ล่วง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  ล่วงล่วง เอาไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงแล้วทำไง โอเค ถึง เก็บเพชรมา หนึ่ง ดาวซิเจน ได้มานิดเดียวเองอะ ข้างล่างเหรอ เก่งแล้วเจ้ามึก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนนี้ blue octopus มาเนี่ย อันนี้มันมีพิษร้ายแรงนะเนี่ย โอเค ออกซิเจน ออกซิเจนผมจะหมดเหรอ เร็วเหมือนกันนะ ลงข้างล่าง เก็บ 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 กระโดด เหยียบ เก็บ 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 ฟองอากาศ โอเค เราออกซิเจนก่อน เต็มปอด โอเค อุ้ย หีบยักษ์ อู้ ให้มาเยอะนะ อันนี้อะไรอันนี้อะไร ผ่าน อะไรอ่ะเหมือนเป็นป้ายเลเวล save จุด save โอเค หมึกเจ้าหมึก เก็บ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  โอ้โหตรงนี้ นี่ หมึกเจ้าหมึก อันนี้หมึกยักษ์ โอเคมาข้างล่างไม่เป็นไรมีข้างล่างนู่นอีกอ่ะ ไปได้ไหม ฮ่า อันนี้เลือด เดี๋ยวนะผมขอไปทางนู้นก่อน อันนู้นน่าจะมีอะไรน่าสนใจ ไปต่อครับ ปกติมันต้องมีกระดองไหม <laughs> ทำไมตัวมันดูโปโปจัง ห้ามข้ามห้ามข้าม ดึง ดึง ดึงดึง ถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยถึง ถึงก็ไปต่อไปต่อ เก็บเก็บให้หมด ห้ามพลาดแม้แต่เม็ดเดียว เก็บเก็บเก็บ ครบแล้ว สู่ปากกาเก็บ ไอ้ตรงอุ้ยโดนแล้วตายไหมเนี่ย เก็บ เก็บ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  อุ้ยไปข้างล่างก่อน ข้างล่างก่อน นี่ไง secret นี่ เอาอีกไหมล่ะรับหัวคมคม ปั๊บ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 ผ่านแล้ว อุ้ยดูเงินเราดิ 15,500นะ ไป ต่อกันหนักที่3เลย อุ้ยหู โอเค เก็บไปครับ อะไร ตกลงไปในหลุม อะไรอะ อันตรายอ๋อแต่ผมอยากลงไปอยากรู้อะอยากรู้ก็ต้องลอง เอ้าเอ้า นี่ไงอยากรู้ต้องลองโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ออกซิเจนผมหมดออกซิเจนผมหมด ลงได้ไหมลงได้ไหม โอเคลงได้ อันตรายอีกแล้ว ได้อีกแล้ว ลงไปดีไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ลองว่าอะไรนะ อุ้ย อยากรู้ว่า ป้ายมันบอกอันตรายอ่ะ ป้ายมันบอกอันตรายอ่ะ นี่ทางไปต่อแน่เลย ไปต่อไหม ไปต่อแน่เลย ลงมาข้างล่าง โอเค อุ้ยไม่ได้ห้ามพลาดห้ามพลาด โอเคโอเค โอเค อุ้ยอุ้ยจ้า ตรงนี้ได้ไหมโอเค มา ไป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  เก็บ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  โถโถ จุ๋ง จุ๋ง secret ลูกศร บอกวิธีขึ้นเหรอ บอกให้ขึ้น ปั๊มปั๊มปั๊ม โอเค พอดีพอดี ตึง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  ไปต่อ next level เจ้าเม่นทะเล อันนี้ ฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ เดี๋ยวตีนคุณ แต่เจ้าหมึกโดนไม่รอด เจ้าหมึกไม่รอด ไม่มีหนามนะ ไปต่อ บึ้ง บึ้ง หมดเร็วเหมือนกันนะออกซิเจน โอ้โหงี้ไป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  ไปอีกโอเค บึ้ง อ่ะ เอ้า เอามีเวียนหัวด้วย เมื่อไหร่จะได้กระดองอะ อยากได้กระดองแล้วอะอยากแบบแฟชั่นมั่งอะ เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โห นั่นอะไรอะมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน ถึง ถึง ถึงอุ้ยรู้แล้วทำไมเลื่อนรถ หมดนี่เอง ไปไป ตรงนี้ดีกว่า ไปอีกอุ้ย ไปได้เหรอไปถึงเหรอไม่ถึงแล้วเนี่ย ไปไงอ่ะแล้วไม่ถึงไปไงเนี่ย นี่ไง อ๋อ อืม นี่ไง โอ้โหรวยรวยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง น่าจะสำลักอันเนี้ยน่าจะสำลักน้ำ เก็บเก็บ คือเอ้า หมดยังเอาแล้วล่ะ ตู้ตู้ น่าไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอม บอกเลย Extra Life อยู่ที่6ชีวิต <laughs> ข้างล่างมีอะไรไหมคิดว่าข้างล่างมีอะไรไหม ไม่รู้เหมือนกัน คุยกับใครเนี่ย ดึงดึงไป อีกตัว เก็บหมด ดึงอุ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ดึง ไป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  ดึง อ่ะ โอ้โหไอ้นี่โดนโดนอย่างนี้ต้องโดน อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่โดนอ่ะอันนี้ยอมอันนี้ยอม แต่อันนี้ไอ้นี่โดน เล็บ รู้สึกมันต้องมีที่ไปไหนอีกอ่ะ ตรงนี้ ได้อยู่ไป เฮ้ยไปออกแล้วเหรอยังไม่อยากออก ทำไมอ่ะ ไม่อยากออกเลยอ่ะ ไปยังไง ไปยังไง เกือบ <laughs> มันเต้นดูดิมันเต้นด้วย ไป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  โดด หลบหลบโอ้โห อยู่เป็นฝูงอยู่เป็นฝูง เอ้า อันนี้ นี่ไง extra right เห็นเหรอ เวอร์ไปป่ะ ทางมันเยอะจริงๆแล้วนะ Open World นะ นี่เป็นเกม Open World แน่เลยนะ น้ำยาน้ำยาก่อนน้ำยา เฮ้ย เห็นเหรอ เวอร์ไปป่ะ เฮ้ย ไปตึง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  ไปต่อ อุ้ย เอ้าขโมยเปลือกกูไปเอาคืนมา ไม่มีทอง โอเคงั้นมึงเจอกู เฮ้ย กระโดดสูงเพื่อเหยียบหัวมันเหรอ มันไม่สูงอะดิ โอ้โหแล้วไปไงอะเดี๋ยวอันนี้ไปไงอะ อ๋อ อ๋อโดน โดน ขอโทษ ไม่ชอบก็บอกกันดีๆนี่ไงมาแล้ว ขยับมาขยับมาดิขยับมาอีกมาอีกอีกนิดนึง อีกนิดนึงฮึบ นี่ไง อ้าว โลภไม่ได้ด้วยไง โลภไม่ได้มีมาอีกนิดนึง ขออีกนิดนึง ข้าจะเป็นราชาให้ได้เลย ข้าจะเป็นราชาเต่างอย มา มา มาดิ มาดิอุ้ย อ้าว สำเร็จได้ เปลือกกลับคืนมาแล้ว ไปเราไป ตึงนี่ไงเราได้หอย ไม่ <laughs> ได้หอยอะไรวะได้เปลือกมาแล้ว กระดองไหมล่ะ โอ้โหก็ไม่น่าตก ไปซ้ำรอยไปต่อ ไปต่อ เฮ้ยแมงมอสเหรอ ทำไมแมงมอสมัน ตัวติดเดียวเองอะ ตัวน้อย save ก่อนดีกว่า เฮ้ย กระดองผมทำอะไรได้วะเอ้ยสะอึกแล้ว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  สะอึกสะอึกแล้วเนี่ย หน้ามืดเลยสะอึกจนหน้ามืด ไปไปไป เฮ้ยผมเหลือสี่หัวใจแล้วไม่ได้นะเนี่ยแล้วปลามันตัวใหญ่กว่าแมงมอสอีกเหรอวะน่ะ นั่นน่ะปลามันตัวใหญ่กว่าแมงมอสอีกเหรอ นี่น่าสนใจน่าสงสัยน่าสงสัย ไปข้างล่างก่อนไปข้างล่างก่อนไปข้างล่างก่อน โอเค นี่ไง secret เฮ้ยตัวอะไรอะ แพทริกเหรอแพทริกอะ ไม่ใช่แพทริกเหรอ กลับ เอ้า ผมก็อยู่เอิกเอิกเอิกอยู่ตั้งนาน สะอึกสะอึกสะอึกอยู่ ได้ไหมเนี่ยสะอึก โอ้โห เราเดินกลับ หน้ามืดเลยอ่ะหายใจไม่ ไปต่อ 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 ตายโอเคยังรอดเอ้ยเดี๋ยว ชิบหาย เหลือสองหัวใจแล้วทำให้มันดีๆหน่อยอะไรเนี่ย ไม่ไหวเลย <laughs> ไม่ไหวเลย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่รอดแล้วนะ จะไม่รอดแล้วนะ อากาศก็จะหมด เหมือนเดิมครับ รอดไป อากาศหมด <laughs> ควรดีใจไหมเนี่ยจุด save ตุ๊บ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 แบบ กระโดดสั้นๆกระโดดสั้นๆไม่กระโดดสั้นๆกระโดดสั้นๆยังไงกระโดดสั้นๆยังไงอะ ไม่มี step อะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยกระโดดสั้นๆสั้นดิ สั้นยังสั้นสั้นอีกโอเค มันลงไป โอ้โหเลือด อีกหนึ่งหัวใจอะ ไม่น่าเร็วเดี๋ยวเอ้าเอ้า เอ้า ก็ไม่เห็น โฟกัสหีบอยู่ กำลังจะบอกเลยรวยๆอ่ะ นี่ เออนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ <laughs> ดีนะมีเลือด โอเค กูตายได้ไงวะ ตายได้ไงเนี่ย โอ้โห ยังจะตายอีก โอ้โห ตึ๊ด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  ไปข้างบนก่อนนะครับผมว่าข้างบนเนี่ยน่าจะสุดข้างล่างน่าจะไปต่อ แต่ผมน่าจะไม่ได้ไปต่อแล้ววะ สะอึกแล้วด้วย ลาก่อนครับ เห็นเหรอ เวอร์ไปเปล่า game over เลยเหรอ อ๋อเซซีตีเซซีจี เซซีจี แล้วเริ่มใหม่ด้วย <laughs> อะไรเนี่ยเริ่มใหม่เลยเหรอ โอเคครับ งั้นวันนี้เท่านี้ก่อน โอเคครับ เจอกันครับ <laughs> มันเต้นดูดิมันเต้นด้วย